สวัสดีครับ วันนี้มาเล่านะครับในเรื่องของการ โมดิฟาย กีต้าร์ Paramonth นะครับ ตอนแรกว่าจะไม่โมละนะครับ เล่นเดิมๆ แต่ว่าพอดีมีอะไรเหลืออยู่ก็เลยนึกสนนะครับ ผมเปลี่ยนนะครับ สาม สิ่งก็คือคันโยกนะครับ เป็นของโกโตะนะครับ ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ของดีเลยนะตัวนี้ แน่นมากนะครับวัสดุ แล้วก็ปิกอัพเนี่ยเป็นของ S-Tone นะครับ เป็น custom ของคนไทยเอง นะครับ แล้วก็ลูกบิดเนี่ยผมใช้เป็นล็อกสายของโกโตะเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะทีนี้มาดูสิ่งที่มันเปลี่ยนไปนะครับในเรื่องของเสียงเนี่ยเสียงมันดีขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าปิกอัพเดิมเนี่ยมันเป็นของจีนเนาะผมรู้สึกว่ามันบางไปนะมันบางไปพอเปลี่ยนปุ๊บผมรู้สึกว่าเออโอเคมันมีเนื้อขึ้นนะฮะ เนี่ย แล้วก็ balance อะไรพวกนี้ค่อนข้างดีเลย อ่ะฟังดูเป็นเสียงกีตาร์ที่มีมีระดับขึ้นมาหน่อยนะครับทีนี้คันโยกเนี่ยมันช่วยอะไรบ้างนะครับอันดับแรกคือความความกระชับนะครับ เนี่ยความกระชับของ ของสายเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมี balance ในเรื่องของความตึงที่แตกต่างจาก bridge เดิมนะครับอาจจะเป็นเพราะด้วยวัสดุอะไรพวกนี้แล้วก็สปริงเนี่ยผมรู้สึกว่าพอเปลี่ยนปุ๊บตอนแรกผมใส่สี่ตัวนะครับตอนนี้พอเปลี่ยนคันโยกปุ๊บผมใส่ได้แค่สามตัวนะครับมันก็ balance ละนะเพราะ balance ละนะครับ อ่ะก็รู้สึกว่าเออสัมผัสมัน มีความนิ่งแล้วก็แน่นขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็ลูกบิดเนี่ยล็อกสายอยู่แล้วนะครับรู้สึกว่ามีความเสถียรในการตั้งสายมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าทั้งหมดนี้ราคาเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นของที่ผมมีอยู่แล้วด้วยและจำราคาที่ซื้อมาไม่ได้แล้วแต่แต่ด้วยความรู้สึกว่าโอเคการเปลี่ยนปิกอัพเนี่ยมันทำให้เสียงดีขึ้นจริงนะครับมันทำให้เสียงที่มันบางอยู่แล้วเนี่ยมีมีเนื้อมีหนังมากขึ้นแล้วก็ bridge เนี่ยนอกจากที่เราจะใช้คันโยกที่มันอ่านิ่งแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือสัมผัสของสายเนี่ยมันเปลี่ยนไปด้วยนะครับผมรู้สึกว่าเวลาที่เราตีคอร์ดเนี่ยมันมีความกังวานมันมีความแน่นนะมีความแน่นบางอย่างนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะ แต่ตัวเสียงไม้เนี่ยยังผมว่ายังเหมือนเดิมนะยังเหมือนเดิมยังรู้สึกว่าเอ้ยมัน มันยังมีเอกลักษณ์เหมือนเดิมก่อนที่จะเปลี่ยนอยู่ในในบางความถี่นะครับที่ผมรู้สึกว่าเวลาดีดไปปุ๊บมันยังมีเสียงเหล่านี้อยู่ไม่ได้เปลี่ยนไปนะแต่ว่าความนิ่งความแน่นของโน้ตเนี่ยมันเพิ่มขึ้น แล้วผมรู้สึกว่าตัวเกรดไม้ body มันไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนคอเนี่ยผมรู้สึกว่ามันโอเคอยู่ในเรื่องของการทำ fret นะครับแต่แต่ก็ต้องยอมรับว่ากีตาร์สมัยนี้ราคาไม่แพงราคา ห้าหกพัน เนี่ยก็มีคุณภาพของคอของอะไรเนี่ยที่ค่อนข้างดีกว่าในสมัยก่อนเยอะมากแล้วนะครับผมยังไง Paramonth ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ที่ดีนะครับก็จะมีแบรนด์อย่างเช่น Gusta Kaypro Barracuda มายาอะไรพวกนี้ที่ผมถือว่าอยู่ในระดับที่เราสามารถฝึกหัดแล้วก็มีคุณภาพได้ถ้าจะโมก็โมนิดๆหน่อยๆนะครับเปลี่ยนปิกอัพเปลี่ยนอะไรเนี่ยลองหาของมือสองของไทยดูราคาไม่แพงนะครับแล้วก็คันโยกเนี่ยนะครับอาจจะราคาสูงหน่อยตัวนี้มือหนึ่งน่าจะประมาณ สามพัน สี่พัน นั่นแหละนะครับแต่ว่ามือสองอาจจะอยู่ที่พันกว่าบาทอะไรเงี้ยลองหาดูนะครับผมลูกบิดก็ล็อกสายรุ่นแบบ top เลยนะฮะรุ่นนี้ใช้กันใน เอ แซด เลยนะครับ เอ่อมือหนึ่งน่าจะประมาณ สามพัน ได้นะครับ มือสองก็ประมาณพันกว่าบาทอะไรเงี้ยลองหาของมือสองในการ modify ดูมันก็คุ้มค่าดีครับผม